สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณครูพรพัฒน์พนราค่ะ
ครูสุชาดาเกื้อเส้งค่ะ
เราทั้งสองเป็นคุณครูฝ่ายวิชาการของโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายนะคะ วันนี้ได้มาพบปะกับนักเรียนนะคะ หลังจากที่เราได้เรียน กับรูปแบบของ On Hand กับ On Demand เป็นไงบ้างคะ เด็กๆก็ทำกิจกรรมกันอย่าง น่ารักมากนะคะครูไฝเนาะแต่ละวิชานะคะไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
การงานคณิตศาสตร์
ศาสตร์ไทย
วิทยาศาสตร์ภาษาไทยนะคะสังคม
สังคมสุขศึกษา
ทุกวิชาล้วนแล้วที่เห็นว่าเด็กๆ โรงเรียนบ้านทุ่งค่าย
มีความตั้งใจ
มีความตั้งใจและให้ความสำคัญในการทำกิจกรรมการเรียนการสอนถึงร้อยละ
90% เลยนะคะ
90 90ขึ้นไปเลยนะคะ
ใช่
นักเรียนสามารถที่จะทำกิจกรรม
เก่งมาก
กันได้อย่าง มีความมุ่งมั่นและผลงานออกมาดีเหมือนกับที่เรียนในห้องเรียนเลยนะคะ
ดีค่ะดีมากใช่ ใช่
ค่ะ ตรงนี้คือข้อขอขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณ
ผู้ปกครองแล้วก็
ผู้ปกครองทุกคนเลย
ค่ะ แล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะ
ค่ะ
ที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีความพร้อมในบางคนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ทยอยทำงานส่งกันตามหลังนะครูไฝ
ใช่ บางคนดึกแล้วยังทำเลยค่ะ
ใช่ทยอยส่งตามหลังนี่ขอชื่นชมมากๆ
น่ารักมาก
ก็ขอปรบมือนะคะให้กับทุกคนเลยค่ะ
อืม ใช่ เยี่ยมค่ะเยี่ยม
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนต่อไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นั้นเราทั้งสองมาแจ้งข่าวดีให้กับ นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองอย่างไรบ้างนะคะครูไฝ
อ๋อ ก็คือในช่วงของวันที่ 26 จนถึง 30 นะคะ เราจะไม่สั่งงานนักเรียนเพิ่มแล้วนะคะ ข่าวดีไหมคะ <laughs> ก็คือก็จะให้เราลดภาระงานลง
ดีมากค่ะ
โดยที่เราจะไม่สั่งเพิ่ม แต่เราจะให้นักเรียนทำนะคะทำงานเก่าให้ดี แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่เสร็จก็ทำให้เสร็จจนถึงปัจจุบันนะคะ ส่วนคนที่ทำเสร็จแล้วก็อยากให้ทบทวนบทเรียนที่เรียนผ่านมานะคะ เพราะเราเรียนกันมาเท่าไหร่แล้วคุณตุ่มนานแล้วนะคะ
ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนาจนถึงวันนี้คือวันที่
1 มิถุนา
17 กรกฎาคมแล้วนะคะ ก็คือ 1 เดือนครึ่งแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
เราก็เรียนไปได้เยอะแล้วนะคะ
นานมากแล้ว แล้วก็อยากให้นักเรียนทบทวนนะคะ
ค่ะ
ก็คือสำหรับคนที่เสร็จเป็นปัจจุบันนะ แต่ถ้าใครยังไม่เสร็จก็อาทิตย์ที่ 26 จนถึง 30 เนี่ย คุณครูจะให้เราทำทบทวนทำให้เสร็จเป็นปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
แล้วเราจะมาส่งกันมาไหนคะ
ส่งกันวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะ คุณครูไฝในช่วงเวลา
ค่ะ
9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาตรงนะคะ
ค่ะ ที่โรงเรียนนะคะ
ที่โรงเรียนค่ะ โดยที่คุณครูประจำชั้นแต่ละชั้นก็จะนั่งรอนักเรียนเป็นจุดอยู่นะคะ
อืม ใช่
แล้วก็ให้นักเรียนเตรียมนะคะ เอกสารที่จะนำมาส่งแบบฝึกหัดที่จะนำมาส่ง ให้ถือมาเพียงชุดเดียวเท่านั้นรวมอยู่ในชุดเดียวกันถุงหนึ่งถุงนะคะ
ใช่ ถุงหนึ่งถุงค่ะจะใส่อะไรมาก็ได้ให้มันเป็นชุดเดียว
เพื่อที่จะ มาส่งกับคุณครูประจำชั้นนะคะครูไฝ
ใช่ แล้วเดี๋ยวครูประจำชั้นจะไปแยกให้ครูประจำวิชาอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เพื่อลดเวลาที่เราจะเจอกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันช่วงนี้มันก็ยังไม่ปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ใช่นะคะ
ก็คือพยายามเจอกันให้น้อยที่สุดนะคะ
เนาะ
ก็ ถ้าส่วนรายละเอียดเนี่ยว่าแต่วิชาจะส่งอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะให้ครูประจำวิชาแจ้งผ่านไลน์กลุ่มอีกทีนักเรียนค่อยติดตามนะคะเผื่อบางคนเนี่ยช่วงแรกๆไม่ค่อยได้เข้าเรียนเราก็จะได้รู้ว่าเรายังขาดงานอะไรนะคะเดี๋ยวรอน่าจะไม่เกินวันศุกร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คุณครูก็คืออาทิตย์หน้าเรายังเรียนอยู่อีกนะอย่าเข้าใจผิดนะว่าอาทิตย์หน้าไม่เรียนก็คืออาทิตย์หน้ายังเรียนก็เดี๋ยวคุณครูเขาจะคงจะแจ้งภายในวันศุกร์หน้านะคะแล้วก็ให้พวกเราทำภายในอาทิตย์นู้นอาทิตย์ที่เราจะไม่สั่งงานเพิ่มนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นการที่ไม่สั่งงานเพิ่มไม่ได้หมายความว่าเราหยุดเลยนะคะแต่ว่าให้นักเรียนเรียนกันที่บ้านแบบงอนแฮนก็คือ่
ใช
ให้เคลียร์งานเก่าให้เรียบร้อยคนที่เสร็จแล้วเรียนซ้ำจากคลิปเดิมหรือตกแต่งงานให้สวยงามนะคะครูฝ่าย
เคลียร์งานค่ะ ก็ได้ ใช่ตกแต่งงานให้สวยงามเพิ่มขึ้น
ให้มีความคิดสร้างสรรค์ตกแต่งตรงนั้น
ใช่
แล้วก็จะมีคะแนนให้ด้วยเพราะ
เหมือนชิ้นงานไหนที่เราทำไปแล้วเราคิดว่าไม่สวยก็กลับมาทำใหม่อย่างเช่นวิชาศิลปะเนี่ยเหมือนให้คุณครูเขาให้วาดรูปอะไรเงี้ยเราคิดว่าชิ้นนี้เราไม่สวยเราอยากแก้ปรับใหม่ก็ให้ปรับเลยในช่วงนั้นนะคะเรายังมีเวลาสำหรับคนที่ทำงานเสร็จแล้วนะคะก็ฝากนะให้ทำให้สวยงามเพราะว่างานทุกชิ้นที่คุณครูเขาสั่งไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็แล้วแต่นะคะล้วนแล้วแต่มีคะแนนนะคะ
ปรับใหม่ได้ ปรับใหม่ ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ให้ตั้งใจทำนะคะ
ครูฝ่ายหรือว่ามีข่าวดีอีกอย่างดีกว่านะคะเดี๋ยวให้คัดเลือกห้องละ1ลำดับ1 ถึง 3คนที่ว่าเข้าเรียนครบงานเรียบร้อยแล้วก็ชิ้นงานเลิศนะคะมีความคิดสร้างสรรค์ในการตกแต่งอะไรเรียบร้อยของใครที่ดีเดี๋ยวให้คุณครูประจำชั้นและกับคุณครูประจำวิชาช่วยกันคัดเลือก1
ครบ อ่า เลิศโอเค ค่ะ
ถึง 3ได้มีรางวัลให้ดีไหมคะ
ดีค่ะดีก็คือเปิดเทอมเราค่อยมอบกันนะคะ
นะ เนาะใช่ค่ะเมื่อไหร่ที่มา onsite โรงเรียนได้เดี๋ยวเราก็มามอบรางวัลกันดีกว่านะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะส่วนพอเรามาส่งแล้วใช่ไหมคะในวันที่29นี้แล้วเราจะมารับคืนเนี่ยถ้าหากวันที่2สิงหาคมโรงเรียนเปิดเราก็ค่อยมารับคืนในวันที่เรามาเรียนนะคะแต่หากโรงเรียนไม่ได้เปิดเดี๋ยวคุณครูจะมีการชี้แจงอีกทีหนึ่งว่าให้เรามารับกันวันไหนและเราจะได้เรียนแบบนี้ต่อไปนะคะก็คือเราให้หยุดแค่1อาทิตย์นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าโรงเรียนไม่เปิดเนี่ยในวันที่2สิงหาต่อไปเรื่อยๆเราก็ต้องทำคลิปเรียนกันต่อใช่ไหมคะคุณจุ๋ม
ค่ะ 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 แสดงว่า เราต้องติดตามข่าวสารผ่านกลุ่มไลน์ของห้องเรียนของที่ลูกๆอยู่นะคะนี่ฝากถึงผู้ปกครองด้วยนะคะค่ะสุดท้ายก็ขอให้
ค่ะ ใช่
ทุกคนนะคะช่วยกันดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะอย่าลืมออกจากบ้าน
ใช่ค่ะ ใส่แมส
สวมใส่แมสสวมแมสนะคะแล้วก็
แล้วก็ล้างมือ
ล้างมือทุกการสัมผัสนะคะเพ่ราะตอนนี้เห็นว่าโควิดเพิ่มขึ้นถึงหลักหมื่นทีเดียวเลยนะครูไฝ
ทุกครั้งใช ใช่ในวันนี้เป็นหลักหมื่นเลยแล้วก็เสียชีวิตเป็นร้อยนะคะ
ค่ะ ใช่ถือว่า
น่ากลัวมาก
น่ากลัวนะคะเพราะฉะนั้นให้เราดูแลตัวเองกันทุกๆคนเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะคะ
ตัวเอง คนรอบข้างค่ะ ใช่
ค่ะสำหรับวันนี้ก็
ก็พบเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ
พบเจอกันเพียงเท่านี้นะคะสวัสดี
แล้วเดี๋ยว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย